นี่นี่นี่
อ่านี่
นก
อันนี้อะไร อันนี้อะไร อันนี้อะไร
อันนี้อะไร อันนี้อะไร
อันนี้อะไร
หัว
หัว นกทำไม
ถูกต้องหกคะแนนแล้วหกคะแนนแล้ว ข้อที่สองแล้ว
ลองดูลองดูลองดูลอง
เปลี่ยนเปลี่ยนอ่า
ไม่ได้ชื่อคนนะอันนี้
อันนี้อันนี้
ตับ
ครบ
อะไรอะไรเห็นเขาพูด
อ่าถูกต้อง
ต่อไปจะเป็นการแต่งหน้าพิซซ่าของเรา มีใครไม่กิน
เสร็จแล้วทำไมต่อครับน้องเสร็จแล้วครับพี่แชมป์
เสร็จแล้วทีนี้เราจะโรย
นี่ก่อนไป
ใช่
ครับ
พี่แชมป์ครับ
ได้ผักจากทรายรักสุขภาพ
ใคร
ได้เหรอ
มีใครอยากได้ซอสมะเขือเทศด้วยไหม
ให้มันใส่ไส้เลย
ไหนครับอย่างเงี้ย ไม่ใส่
ใส่ซอสมะเขือเทศอีกไหม
ซอสมะเขือเทศ
พอแล้วลูกไม่ชอบชีสเหรอ ยืดๆนะ โอ้โห
เอาแยกเข้าไปข้างในเสื้อเลย
นั่นละ
ข้างใน อ่ะชี้นิ้วขึ้นมาจับไว้ โอเคถอดนิ้วออกมา
มัดสิมัด
ถอดนิ้วออกมา
โอ้ยมัดเดียวไม่สวย มันได้แค่วงเดียวนะเอากี่มัด อ่าไปเข้าตัวเลยใครเสร็จแล้วต่อแถว
เขาตื่นเรียกด้วยเรียกแรงๆตื่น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  ตื่นไหม
ไม่ตื่นอ่ะ ต่อไป
วัดยังไงครับสองนิ้ว
เต้นไหม
กดไปตรงไหน
ไม่เต้น
ล่างมาก่อน
ทีนี้โถ เอ้ยตะโกนขอความช่วยเหลือก่อน
รู้สึกไหม
ช่วยด้วยค่ะ
รู้สึก
คนเป็นลมค่ะ
อ่าแสดงว่าเป็นลม
ต่อไป
ต่อไปทำไง เรียกคนมาช่วยใช่ไหม
เก้าบอกเขาว่าหนูเจออะไร เจอคนเป็นลมที่ไหนคะ
มีคนเป็นอะไร อ่ามีคนเป็นลม
คนแจ้งชื่ออะไร
แล้วเราก็ทำไงโทร
Jiayi Channel ห้าเลย
บังคับไปเลยไหนลอง ไหวไหม
ห้า หก เจ็ด